อยู่เมืองนอก ไม่มีเงินก็อยู่ยาก อยู่เมืองไทย เรามีเงินไม่มากเราก็อยู่ได้ ชวนทุกๆท่านมาร่วมตักบาตรทำบุญ แล้วก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับวารุตาด้วยค่ะ
แอดลมแรงนะเพื่อน
ลมแรงอยู่ด้วยว่ะ คนตาเปียกห้องว่าไหนสังกะสีก็ต้องตัดต้นไม้ของละสังกะสีของนอนป่า ของนอนป่าเปียกเบิด
โสติยโสยถา อาภิวา ทานาสีลิสเนจังโวตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
เจ้าควายน้อย งัวนี่นะคะ เขาฉลาดนะคะเนี่ย คือช่องใครช่องมัน คือไม่แล้วก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ <laughs> เข้ามาข้างหลังวารุตา เอ้า ของเธอซองไหนอะจ๊ะ อุ้ย หลบหลบทางหน่อย อุ้ย ขอโทษค่ะ
อันนี้ได้ตั้งแต่ได้ทุกช่องคนนี้
อ๋อ คนนี้ได้ทุกช่องเลยเหรอ อ๋อ ไม่ ไม่ยึด เป็นคนไม่ยึดมั่นถือมั่นใดๆทั้งสิ้น
ทางไหนว่าง
โอ้ ทางไหนว่างก็เข้าใช่ไหม โอ้ แบบ เขามายืนเรียงกันแบบนี้เลยค่ะ มาเรียงแล้วก็มากิน อ้าว แล้วกลุ่มนู้นน่ะ
ยังไม่ได้เปิดให้อะเขาไม่อยากเดินเละมานี่เขาจะให้ออกทางนั้น
อ๋อ
รู้ว่าออกได้
เอาเดี๋ยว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 เปิดลวดให้ เดี๋ยวเปิดลวดให้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะ
<laughs> ลวดแฉะไม่อยากเดิน
รอคุณประชุมเปิดลวดให้ค่ะ แค่ลวดเขาก็จะ เอ่อ มีลวดกั้นก็จะไม่ออก เอามา มาเลย มาเลย แค่นี้ละค่ะ เขาก็วิ่งมาแล้ว ตุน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  โอ้ย ช้าๆสิเธอ ตัวยิ่งโตอยู่ เดี๋ยวก็หกล้มหรอก เอ้า จะกินน้ำก่อน
ไปเดินต่อ
มา มาเร็วสิ
ไปอีกไป
เอามานี่ลูกอีกสองซองอยู่มุมนี้
เขาเขากลัวนายเลยเขาไม่กล้าไปตั้งแต่
เอาเหรอกลัวฉันเหรอ เอาตัวนี้ก็จะเข้าช่อง ช่องแรกหนักมาเลยมาเลย โอ้ยเดินมาแล้ว มามาแล้ว โอ้ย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 มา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  อืมอร่อย อร่อย อร่อย ดุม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  <laughs> โชคกระดำแล้วก็นู่นชาเขียวค่ะ ถามทหารเสือ ไก่เข้ามาอีกแล้วค่ะ เขาเข้ามาจน จนชิน แล้วพอวรุตาไล่นะดูตูดสั่นกันจิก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  เพราะว่าถ้าเราไม่ไล่นะคะ เขาก็จะเคยชิน ขนาดวรุตาไล่ทุกวัน เขาก็ยังเข้ามาทุกวัน ออกไปเลยเธอ ช่างก็ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะว่างสักทีค่ะ อุ้ย นี่เลยเธอออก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  ตัวใหญ่นู่นก็มา หมุนรีหมุนขวางอยู่เธอ ออกไป นู่นกำลังจะบินออกไป ไปเร็ว เร็วเร็วสวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ช่วงนี้นะคะ ฝนฟ้าก็ตก เอ่อ บ่อย ก็ถือว่าสำหรับวารุตาถือว่าเรื่องดีมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับ เอ่อ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่แถวเชียงรายวารุตาก็ขอแสดงความ เอ่อ เสียใจแล้วก็เศร้าใจด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน อ่า ปลอดภัยจากภัยน้ำท่วม แล้วก็ขอให้ทุกอย่างกลับคืนมาสู่สภาพดีในเร็ววันด้วยนะคะ วันนี้วรุตาจะมาตอบคอมเมนต์ของน้องเอกค่ะ น้องเอกเธอมีความห่วงใยในเรื่องสุขภาพของสามีนะคะว่าอาการหัวเข่าคุณพี่ผู้ชายพี่วรุตาเป็นอย่างไรบ้างครับ มาอยู่เมืองร้อนอาการเจ็บหัวเข่าน่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะอากาศเพราะอากาศร้อนมันจะดีต่อร่างกายที่เจ็บป่วย เพราะไม่หนาวจนเข้ากระดูกเหมือนที่อยู่เยอรมัน อันดับแรกพี่ต้องขอบคุณน้องเอกมากๆเลยนะคะ ที่ห่วงใยอาการเจ็บหัวเข่า เพราะว่าเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วแฟนวรุตาสิ่งที่เขาเหมือนกับเป็นอาการประจำตัวนั่นก็คือการเจ็บหัวเข่า เนื่องด้วยว่าตอนที่เขาอายุ สิบแปด ก็อย่างที่เคยเล่าไปนะคะว่าเขาเกิดอุบัติเหตุ จนแทบจะเรียกว่าหมอไม่รับเย็บเลย คือขาบิดเป็นเลขแปดไปเลยประมาณนั้น แต่เผอิญโชคดีว่าเขาก็ยังมีบุญ บุญของพ่อช่วยคุ้มครอง พ่อปู่เธอรู้จักกับคุณหมอท่านหนึ่ง ท่านก็เลยได้ช่วยจนสุด ก็เรียกว่าสุดความสามารถ จนได้แบบเดินได้มาจนถึงวันนี้ แต่ก็ยังทิ้งร่องรอย เมื่อมีอาการหนาวหรือเดินเยอะหรืออะไรเยอะๆแบบเนี้ย เขาจะปวดแล้วจะบวมจะแดงแล้วจะร้อนมากๆ แต่พอมา อยู่เมืองไทย วารุตาก็ได้อ่านคอมเมนต์ของน้องแล้วไปถามว่า หัวเข่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง ความที่เราแบบ อยู่กับธรรมชาติ และเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ถามอาการอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่กับสวนอยู่อะไรอย่างเงี้ย เห็นเขาปกติก็เลยไม่ได้ถามอะไร แล้วพอได้อ่านคอมเมนต์ของน้องก็เลยไปถามว่าอาการเข่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง เขาบอกว่า มัน ไม่เป็นไรเธอ มันสบายดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นคำตอบที่ทำให้วรุตารู้สึก ดีใจ เพราะว่าการที่เขาสุขภาพดี เราสุขภาพดี ก็เหมือนกับว่าเราโชคดี เพราะว่าเรื่องสุขภาพถ้าเราแย่ ไม่ว่าจะแย่ปวดแค่ปวดหูปวดตาปวดเข่าหรือเงี้ย ก็เป็นความทุกข์ ก็เลยเหมือนกับที่คำบอกว่าการที่เราไม่เจ็บป่วยหรือการที่เราไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆค่ะ แล้วก็ เหมือนอย่างที่น้องเอกบอกนะคะว่า พี่ก็คิดว่าน่าจะใช่ อากาศร้อนก็ทำให้ อ่า เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อของเราเขาขยายตัวเขาไม่หดตัวเหมือนกับอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ก็วรุตาก็ต้อง ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณ ประเทศไทย ขอบคุณโอกาสดีๆที่ทำให้เราได้มาอยู่มุมนี้ ได้มายืน ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเรา แล้วก็แฟนก็เขาได้มาอยู่ในสถานที่ที่เขาอยากจะอยู่ ทำไมฝรั่งถึงอยากมาอยู่เมืองไทย เอ่อ จริงๆแล้ววรุตาคิดว่ามันไม่น่าจะใช่เฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวที่ใครๆคิดว่าเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจบ้านเราถูก ส่วนหนึ่งมันก็ใช่ แต่ส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความสบายใจค่ะ การที่เราอยู่เมืองไทยเรามีอิสระ อิสระในเรื่องของความคิด อิสระในเรื่องของการกระทำ เรา เราอยากจะทำอะไรเราก็ รู้สึกมัน สะดวก แล้วมันโล่ง มันโปร่ง มันเบาสบาย ไม่เหมือนกับอยู่ที่เมืองนอก อยู่เมืองนอก ไม่มีเงินก็อยู่ยาก อยู่เมืองไทย เรามีเงินไม่มาก เราก็อยู่ได้ ในความคิดของวารุตานะคะ คือทุกๆที่ใช้เงินหมด แต่เมืองนอกใช้เงินเยอะกว่าเมืองไทยเยอะมาก เพราะว่าจากประสบการณ์ที่วรุตาเจอนะคะ เมืองนอกคุณต้องทำงาน คุณต้องหาเงิน คุณต้องหาเงินเยอะๆ คุณถึงจะอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่เมืองไทย เรามีเงินบ้าง แล้วเราก็ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ได้บ้างอะไรเงี้ย แล้วมันก็ทำให้ชีวิตเราไปต่อได้ แล้วเมืองไทยนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่วรุตาอยากจะบอกนั่นก็คือเรื่องของการแบ่งปัน อย่างเช่นวรุตาอยู่กับคุณบัวชุมเนี้ย คุณบัวชุมได้ของอะไรจากเพื่อนบ้านมาได้เยอะเงี้ย เขาก็แบ่งปันมาให้เรา เรามีอะไรเยอะในสวนออกเยอะอะไรเงี้ย อ้าวคุณบัวชุมมาเก็บ เรามีการแบ่งปัน มันก็เลยส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบ คือมีเงิน คือทุกที่ต้องมีเงิน แต่อยู่กับเมืองไทยเราไม่ต้องมีเยอะแบบมากมายจนแบบล้นหลามเราถึงจะมาอยู่เมืองไทยได้อะไรเงี้ย คือมันเป็นความรู้สึกที่ แม้กระทั่งฝรั่งเองเขาก็ยังแปลกใจว่า เมืองไทยเป็นเมืองที่ ที่ฝรั่งหลายๆคนอยากจะมา บางคนได้มาสมดังหวัง บางคนไม่ได้มาทั้งที่ปรารถนาจะมา ไม่รู้จะทำอย่างไรเพื่อที่จะได้มา บางคนต้องจ่ายเงินภาษีเยอะๆ คือขอวีซ่าเยอะๆ จ่ายเงินเยอะๆ เพื่อที่เขาจะได้มา บางคนแบบ คือ ต้องพยายามที่จะทำอย่างไรก็ได้เพื่อที่จะได้มาอยู่เมืองไทยคือ คือจริงๆแล้วในความรู้สึกของวรุตาตอนนี้นะคะ เมืองไทยเป็นเมืองสวรรค์ที่หลายๆคนอยากจะมา แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะได้มา คนที่จะได้มาแล้วเนี่ยนั่นคือคนที่มีวาสนามีบุญ เมื่อมีบุญแบบนี้คุณก็ต้องแบบ รักษาเนาะ ยิ่งเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็โดยเฉพาะเราคนไทยเอง เราจะตอบแทนแผ่นดินที่เราอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร วรุตาปรารถนามากๆ อยากให้ทุกคนได้สมหวัง ก็ขอบคุณน้องเอก แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งคู่ด้วยดีเสมอมานะคะ ก็เมื่อความดีส่งมาให้ วรุตาขอส่งความดีกลับคืนไป ก็ขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย